เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องบทตัวอย่างการตั้งสัจจะอธิษฐานรักษาศีลให้มั่นคง มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสะกิดใจ งดเว้นจากการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ บทตัวอย่างการตั้งสัจจะอธิษฐานรักษาศีลให้มั่นคง ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ ได้ทำในวันนี้ และบุญกุศลที่เคยทำมาทุกภพชาติ ทุกอสงไขย รวมเป็นมหาบุญกุศล เป็นพลังบุญยิ่งใหญ่ไพศาล หนุนให้มีกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง และให้สัจจะอธิษฐานของข้าพเจ้าให้สำเร็จ ให้ได้รักษาศีลอย่างมั่นคงทุกข้อ ศีลข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่สองข้าพเจ้าจะไม่รักทรัพย์ ศีลข้อที่สามข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่สี่ข้าพเจ้าจะไม่พูดเท็จ ศีลข้อที่ห้าข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราและของมึนเมา ถ้าทำได้เป็นบางข้อบางช่วงเวลาให้กล่าวมาให้ชัดเจน ด้วยอำนาจแห่งบุญ แห่งศีลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจรักษานี้ โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาทุกภพชาติ พบชีวิตที่ดีมีความสุขความเจริญโดยเร็วพลันเทิน ตัวอย่างอธิษฐานนี้ดัดแปลงได้ตามเหมาะสมตามสภาวะที่เราเป็นอยู่และอยากที่จะทำให้ได้ เมื่อตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วขอให้มีสติตลอด ในแต่ละวันมีเรื่องอะไรเข้ามาก็หยุดคิด พินิจพิจารณาให้ถ้วนที่ว่า ละเมิดศีลที่เราตั้งสัจจะไว้ไหม หากเราพลั้งเผลอละเมิดศีล ไปข้อไหนให้เริ่มใหม่ได้ทันที สังเกตให้ดีๆ ในช่วงที่เราตั้งสัจจะอธิษฐานรักษาศีลอย่างมั่นคง โดยเฉพาะข้อที่เป็นเหตุแห่งการ แห่งบาปกรรมที่ส่งผลให้เราลำบาก อุปสรรคกรรมต่างๆจะค่อยๆคลายตัวลง เมื่อเรารักษาศีล ศีลจะรักษาเรา และ ตัว ช่วยที่จะทำให้ ศีลเราบริสุทธิ์เป็นบุญใหญ่มากคือ ตัวเราเองไม่ละเมิดศีล เราไม่ยินดีไปด้วยเมื่อเห็นผู้ ผิดศีล และไม่สนับสนุนให้คนทำผิดศีล สามอย่างนี้จะช่วยให้เราได้บุญใหญ่มากในชีวิต ค่อยๆแก้ไขวันละนิด หลุมที่ลึกเราต้องใช้เวลา เงินที่ผูกกันแน่นต้องค่อยๆแก้ทีละเปราะ กิเลสที่พอกหนากรรมไม่ดีที่เคยเป็นอาจินต้องค่อยๆลด ลงลดลง ใช้ปัญญาธรรมช่วย รับรองถ้าตั้งใจสู้จริง เราทุกคนทำได้ เมื่อศีลมั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาแห่งการสร้างบุญใหญ่ ที่จะพลิกทุกชีวิตแน่นอน ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้ สุดสู้สร้างละพัตเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดี หมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเถิด ขอเจริญพร